อ่อนมะนาวไอ้ควายเหี้ยเต็มมั่งไงเหี้ยเออเอ๋ยควายเหี้ยปัญญาอ่อนจัดเหี้ยไอ้ควาย
จนคลั่งไปไม่มึงหรือว่าไงอีหน้าโง่เหี้ย สมเพศแม่มึงไงควายมาชวดมามาอวดเอออะไรแถวนี้ครับฮัลโหลครับไอ้ควายกระจอกมากไอ้สัตว์ชีวิตบ้านก็จนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอหรือว่าไงควาย
อะไรมึงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไปนั่งมโนเพ้อเจ้อคนเดียวไอ้ควายเหี้ยปัญญาอ่อนเต็มบ้านหน้าหีกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรบ้านนอกอ๋ออ๋อเป็นอะไรความอดทนต่ำกำเริบเหรอไอ้ควายกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าก็หลุดไอ้ควายเอ็ม
หลุดจัดไอ้เหี้ย รั่วจัดมึงไอ้ควายเหี้ยเหี้ยผาพ่อเหมือนนั่งเบาหาพ่อเหมือนไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีควายเหี้ย
ธงชัยธงชัยนี่หน้ามันหลุดนี่อัดอัดอัดคลิปหน้ามันลงนี่ฮัลโหลไอ้เหี้ยไอ้ควายกระจอกมากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอหรือว่าไงไอ้ควายเหี้ย
พ่อตายเหี้ยน้ำเหมือนไม่ใช่ควายเหี้ยหน้าคอนก็ตีนเหี้ยควายเหี้ยหน้าใต้ตีนกูจัดเหี้ยควายเหี้ย ไอ้ควายกล้าเปิดเรียวนะมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายเหี้ยกระจอกชิบหายเลยเหี้ยใต้ตีนกูเหี้ยโง่เหี้ยเอ๋ยควายเหี้ยเต็มปะ
นั่งหน้าสมเพชนี่ถ้ามึงวางสายด้วยกับมึงขี้แพ้เลยนะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลถ้าเกิดสมมติวางสายด้วยกับถ้ากับว่ามึงดับเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยฮัลโหลไอ้เหี้ยแว่นไอ้ควายเรียนก็เรียนโง่ไอ้เหี้ยอ๋อดับไอ้สัตว์ดับเอาขึ้นมาเงียบแล้วนะครับล่าสุดไอ้ควายเหี้ยพ่อหาแม่มึงไอ้ควายโคตรพ่อโคตรแม่มึงด่าเหรอว่าไงควายเหี้ย
ไอ้สัตว์กระจอกจัดเหี้ย ดับพ่อไงเหี้ยหน้าหีควายมโนเหี้ยอะไรมึงดับพ่อไงเหี้ยปัญญาอ่อนควายเหี้ยรั่วจัด เหี้ย
นั่งหน้าสมเพชต่อเลยไหมอะมึงไอ้ควายเนี่ยเนี่ยมึงหน้าหน้ามึงหลุดอะฮัลโหลหนังหน้ามึงหลุดอะไอ้ควายโดนท่านผู้แลนดักหน้าแท้เหรอหรือว่าไงควายกระจอกมากไอ้ควายมันพ่อบ้านแม่มึงไงเหี้ยแล้วเอาแล้วเป็นอะไรไปไอ้สัตว์อย่ามาชนกับกูไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
มึงเต็มไอ้เหี้ยหน้าหีแม่ควายเหี้ยโตแล้วคิดไม่ได้ไอ้หน้าหีแม่ควายเหี้ยกระจอกเหี้ย มันนั่งมโนหาพ่อไงเหี้ยมันเขาแต่ไม่ได้มองตายเหี้ยมันแบบไม่ได้แต่แบบไม่ได้มันแบบไม่ได้มันตายเหี้ยมันควายมันเหี้ยมันนั่งแบบพ่อไงควาย ไอ้เหี้ยอ่อนเหี้ยมันอะไรเหี้ยหน้าหีกันแล้วพ่อตายเหี้ยมันเราไม่ได้พ่อตายวุดแลนพ่อไอ้เหี้ยมาตายตีเหี้ยกระดอกกระดอกพ่อตายเลยในวันเหี้ยมันนั่งโมโนมันไม่ได้กระจอกเหี้ยหน้าหีควายพ่อตาย
มึงคิดว่ามึงคิดว่าไงไอ้เหี้ยฟรีไมค์ก็ฟรีไมค์กระจอกไอ้สัตว์เด็กเลื้อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กก็จนไอ้สัตว์บ้านพ่อบ้านแม่ไม่พาไปเที่ยวหรือว่าไงควายไอ้เหี้ยไม่มีปมด้อยควายนั่งโง่นอนโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่งจนนอนจนก็ไม่รู้วันอีกเหรอหรือว่าไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนควายเหี้ยมันนั่งพูดเหี้ยอะไรมึงเหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยนั่งเขาไอ้ควายปัญญาอ่อนจัดเหี้ยด่าด่าไม่สู้ไอ้ควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้หน้าหีควาย
ไอ้เหี้ยไม่โคตรสะใจไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้านก็จนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจนตรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้านมึงจนเหรอหรือว่าไงควายฮัลโหลไอ้เหี้ยแว่นหรือว่าเป็นอะไรไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยหน้าหีไปต้องตายเหมือนไอ้เหี้ยกระจอกแล้วมันไม่พ่อตายเหี้ยมันหนังห้องเลยกระจอก
นั่งหน้าสมเพชอ๋อดับไอ้สัตว์ดับไอ้ควายกระจอกป้าไอ้เหี้ยหนังหน้าจริงก็หลุดฮัลโหล
ไอ้หน้าหีแม่ควายเหี้ยกระจอกชิบหายเลยเหี้ย กระจอกพ่อไงหน้าหีแม่ควายเหี้ยหลุดใจควายดับดับเหี้ยโง่กระจอกเหี้ยดับกู
ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ยไหนหนังหน้ามึงฮัลโหลเนี่ยหน้าหน้ามึงหลุดไอ้ควายเนี่ยหนังหนังหน้าจริงมึงหลุดไอ้เหี้ย
ควายเหี้ยนั่งมาโดจัดไอ้หน้าหีแม่กูไอ้เหี้ยกระจอกจัดมาโดเหี้ยควายเหี้ยกระจอกแล้วไม่ใช่แต่มันต้องตายเหี้ยบอกว่าต้องตาย
นั่งหน้าโง่ต่อดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่โคตรกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไหนชีวิตมึงสรุปว่าสรุปว่าชีวิตมึงได้แค่นั้นเองแล้ว
ควายเหี้ยแต่มันต้องตายแต่มันต้องตายกระจอกแล้วมันต้อง
สรุปว่าชีวิตมึงก็มีหน้าแค่นั้นเองเหรอหรือว่าไงควาย
ต้องตายเหี้ยควายเหี้ยนั่นยังเล่นไม้บูอยู่เลยเหี้ยกระจอกเหี้ยหาชิบหายเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โคตรสะใจเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสมเพชแม่มึงเนาะไอ้เหี้ยนั่งโง่นอนโง่ไปเลยไม่มึงหรือว่าไงควาย
เหี้ยกระจอกเหี้ยหน้าหีว่าต้องตายเหี้ยควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเก็บเก็บชีวิตอันจนของมึงไหนอ๋อดับดับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยติดอ่างหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไงไอ้สัตว์ตั้งแต่มาเจอท่านผู้แลนก็ไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสมเพชแม่มึงน่าดูนะไอ้เหี้ยน้องนั่งโง่ไอ้สัตว์เอาดับเอาเอาสรุปเงียบแล้วพี่หาพ่อมึงไอ้ควาย
อะไรของมึงไอ้เหี้ยพูดอะไรพูดติดขัดไอ้หน้าควายเหี้ย เหี้ยมโนจัดไอ้หน้าหีควายเหี้ย ยังนั่งมีจ้องเลยมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายที่เสือเวียนไอ้เหี้ยกระดอกแล้วน้องตายเลยมันไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีแล้วน้องตายกระจอกแล้วน้องตายแล้วน้องกระจอกแล้ว
กระจอกขนาดนี้เลยเหรอฮัลโหลครับเดี๋ยวมึงตอบท่านผู้แลนก่อนเร็วฮัลโหลไอ้ควาย
ควายเหี้ยกระดอกแล้วน้องตายแล้วกระดอกแล้วกระดอกแล้ว ไม่ใช่กระดอกแล้วน้องตายเหี้ยควาย
สรุปมันก็มีนำหน้าได้แค่นี้เองเหรอหรือว่าไงควายแค่นั่งจนในสัตว์ไอ้แค่นั่งจนนอนจนมันก็บอกกูดิไอ้สัตว์มันก็บอกท่านผู้แลนดีๆดิไอ้เหี้ย
ควายเหี้ยไม่อ่อนเลยเหี้ยหน้าหีควายไม่ได้แค่กระดอกไม่ได้แค่กระดอกไม่ใช่ควายควายเหี้ยเหี้ยกระดอกจัดไอ้หน้าหีแม่
นั่งโง่เหี้ยเสียวสันหลังไปเลยมึงไอ้เหี้ยฟันกระตุกไปเลยมึงหรือว่าไงควาย
เหี้ยโคตรโง่เลยควายเหี้ยกระดอกแล้วก็ต้องว่าตายเหี้ยกระดอกแล้วต้องตายเหี้ยไอ้ที่พุ่นไล่ใ
สรุปว่าสรุปว่าสรุปว่า ไอ้เหี้ยไม่โคตรสะใจใหญ่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กจนไอ้ควาย
ควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้ได้ ควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยควาย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่โคตรกระจอกเสียวตัดหลังไปเลยไม่มึงเหี้ยนั่งหลังครอบด่ากับกูไปเลยไม่มึงหรือว่าไอ้หน้าโง่โหล
กระจอกพ่อมึงไอ้เหี้ยควายเหี้ยตลาดล่างชิบหายเลยเหี้ยไม่มึงอย่างกล้าเลยมึงรู้ตัวไปนะหีเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหน้าหน้าโง่ไอ้สัตว์นั่งหลังครอบด่ากับท่านผู้แทนไปเลยไม่มึงเหี้ย เสียวสันหลังไปเหี้ยพันกระทบไปเหรอไอ้ควาย หน้าจริงอยู่เหรอครับหรือว่าไงใหญ่ควายเหี้ยโคตรกระจอกเอาดับไอ้สัตว์ดับดับหาพ่อมึงไหนควายสรุปว่าด่าได้แค่นั้นเองเหรอสงสัยท่านผู้แทนต้องคลิปลงยูทูบแล้วแหละครับไอ้ควายผู้ติดตาม subscribe กูตั้งสี่หมื่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ด่าพ่อมึงไอ้หน้าหีควายไม่โดนจัดไอ้หน้าหีควายมองไอ้เหี้ยด่าไม่ตูควายเหี้ย ด่าไม่ใช่ว่าไม่ดังมาเล่นนะไอ้หน้าเหี้ยกระจอกจัดที่หายเลยเหี้ยควายกระจอกไอ้เหี้ย
ได้ได้ลงคลิปแล้วครับคืนนี้ไอ้ควายความเก็บความกระจอกกระจอกโง่ๆของมึงไหนอ๋อดับเอาอ๋อดับแล้วไอ้ควายกินน้ำลายหาแม่มึงเหรอ
โง่พ่อมึงไอ้ควายดับพ่อมึงไอ้ควายเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไม่งอะไรเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยเออจัดที่หายเลยเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยเออควายเหี้ยไปใจมาไว้เหี้ยแบบมันก็บอกมา
ไอ้เหี้ยไม่โคตรสะใจไอ้สัตว์เอาเอาสรุปว่ากินน้ำลายหาพ่อมึงเหรอฮัลโหลไอ้ลูกกะหรี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจ็บหูแม่หัวเปล่าเลยเนาะมึงรู้สึกว่ามึงเสียชาติเกิดปะเนี่ยหรือว่าไอ้ควายฮัลโหล
ควายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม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 ่ไอ้เหี้ยกระจอกเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยด่าหมาพ่อควาย
ไอ้เหี้ยสรุปว่าก็ดับไอ้สัตว์สรุปว่าดับคาแชทเลยอ๋อสรุปว่าโดนดับดิ้นนะคะ
ควายหมาพ่อไอ้เหี้ยได้ เหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ย
สะใจไหวอ๋อถ้าเกิดมึงขำถ้าเกิดสมมติมึงไม่ได้ขำจริงมึงก็อย่ามาแอคเสียงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแค่นี้มึงยังตอแหลเลยเหรอหรือว่าไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
กระจอกเหี้ยหมาเลยเหี้ยด่าอย่างฮาเหี้ยโคตรฮาเลยรู้ตัวไหมได้เหี้ยกระจอกเหี้ยหมาเลยเหี้ย ควายเหี้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยหน้าผีน้องควายเหี้ยน้องน้องไอ้เหี้ย
ฮัลโหลไอ้ควายเหี้ยนั่งหน้าสมเพชต่อไปเลยนะมึงหรือว่าไอ้ อิจฉาชีวิตท่านผู้แทนมันก็บอกดีสัตว์ไอ้เหี้ยนั่งหน้าสมเพชไอ้เหี้ย
โง่เหี้ยยาวอ่อนควายเหี้ยหลุดจัด
ไอ้เหี้ยไม่โคตรน่าสงสารดับดับไอ้สัตว์ดับดับไอ้ควาย